เพื่อ
เพื่อที่จะหาหาไง
น้อยไปปะวะ อย่าที่ปะ
เออผมว่ามอนมันน้อยไปนะ
นี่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 องเร็วเร็วเร็ว
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
นี่กูกรีดแม่งเลย
ทานป่ะวะ
ไม่รู้กูกรีดแม่งเลยเฮียมาเร็วๆตรงนี้ก่อนขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ
สองใบสองใบ
มอนมาเยอะ
นี่นี่สองใบสองใบสองใบข้างล่าง
มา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 หาเอ็ก มาหาเอ็กดู
เออ
เฮ้ยค้าง
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาแล้วทำ damage ช่วยเอ็กกันผมมาช่วยอะไรผมทำ damage ช่วยเอ็ก
เอ็กค้าง
ตายแล้วไปเหยียบเกียร์
เฮ้ยของเอ็กเดินปะ
ไม่เดินนะ
ค้างว่ะ
เดี๋ยวแจ็คฟอร์ด
เรียบร้อย
เหมือนมันล่อเราเลยอะ ทีมงานคุณภาพแบบ
โน่ทางทางขวาสองใบเลยเร็วเร็ว ไอพี่หมดบอกนะเอ็ก
อ่า
อ๋อใบอั่งเปาเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ อ่าหลังจากอ่าสวัสดีครับ หลังจากที่ล่าไปครึ่งชั่วโมงนะ เราได้มาเจ็ดสิบห้าเราจะเปิดว่าจะได้อะไรมั่ง โอเคนะเปิดเลยนะ เย็ดเคพุดดิ้งมาก่อนเลย
ไปเลยครับ
เอ็ม ซี เอ หมวกมาแล้วว่ะ ได้หมวกละ
เออ
อะไรว่าง่ายแท้
ไม่รู้ได้หมวกแล้วอ่ะ
เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยพุดดิ้งเงียบว่ะ เฮ้ยหมวกมาสองใบเลยว่ะเหี้ยรอบเอ้ยสามใบแล้ว
โอ้โห
อะไรวะ
ตายแล้วหมวกสามใบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยพุดดิ้งมาอีกละ เอ็ม ซี เอ ได้มาอันหนึ่ง ไอ้เหี้ยพุดดิ้งมาอีกละ อ่าอ่า พุดดิ้งมาไอ้เหี้ยหนักหนักเก็บก่อนเก็บก่อนแป๊บนึง โหตายแล้ว หมวกได้กี่ใบแล้วน่ะหมวกได้สามใบ
ไหนอะเอ็ก เอ็ก เอ็กเอ็กอยู่ไหนเอ็ก
อาเบตา
ถือว่าโอเคแล้วเจ็ดสิบห้าอันได้เยอะขนาดนี้
ปล่อยไหมมาพอนดิ
ถือว่าโอเคเลย อ่า ขอบคุณมากครับที่รับชม